เรื่องนี้ไปดูวัยรุ่นเข้ามากันเป็นแก๊งมาทำไมไปดู
สวัสดีครับผมธีรพงศ์อินทสุวรรณนะครับกรุงเทพมหานครครับที่คอนโดย่านรามคำแหงนะครับมีวัยรุ่นขับรถเข้ามา
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง นี่เป็นถนนในซอยรามคำแหงครับ วัยรุ่นกลุ่มนี้ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาโอ้ยมากันตั้งหลายคนอย่างเงี้ยงานช้างแน่นอนแกจะมาดักตีดักปล้นหรือแกจะทำอะไรก็แล้วแต่แต่มาขนาดเนี้ยงานช้างแน่ๆเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วงานช้างที่ว่าเนี่ยมันงานอะไรอะ เฮ้ยมันไม่ใช่เสียงช้างแต่มันเป็นเสียงนก นี่มันมาขโมยนกกรงหัวจุกโอ้โห แห่กันมาขนาดนี้นึกว่างานช้างที่แท้ก็งานนกแล้วมันมาขโมยนกราคาแพงกันครับแล้วไม่ใช่ขโมยแค่ตัวสองตัวมันขโมยเป็น10ช่วยกันจับช่วยกันถือคนขับเนี่ยยังต้องช่วยถือด้วยโอ้โห ไอ้โจรหัวนกมันทำอย่างนี้ได้ยังไง นกเขาอุตส่าห์เลี้ยงอุตส่าห์ดูแลอย่างดีตัวหนึ่งเนี่ยไม่รู้กี่ตังต่อกี่ตังแกมาทีเดียวแล้วแกก็มากวาดไปหมดอย่างเนี้ย โอ้ยโอ้โหดูมันทำ ไอ้โจรหัวนก ทำอย่างนี้ได้ยังไง เอาไปหมดเลย ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
เจอหยิบกรงนกผมไปเป็น10กรงเลยครับนกกรงหัวจุกอะครับผมหยิบกรงนกเสร็จขับรถออกไปหน้าตาเฉยเลยครับผมก็ช่วยตำรวจสืบจนจับตัวได้ถึงทุกวันนี้ครับผม
ขโมยนกไปเยอะขนาดนี้ถามคำเอาไปแข่งหรือเอาไปแกง
ขอขอบคุณคุณธีรพงษ์อินทสุวรรณกรุงเทพมหานครเรื่องขโมยนกเป็นแก๊ง